อืมก็สวยอยู่เด้เนาะก็งามเนาะกูสิย่องแบบใดเนาะให้โลนรถให้กูคักๆเนี่ย เดี๋ยวจังของแถม เอาละกูสิย่องคักๆเบิ่งมื้อเนี่ย เอ้า
เด้อมองนั้นเด้อนั่นเอาเอาเข้าไป
เจ้าของร้านอยู่ไหมคะ
อ๋อครับ
ค่ะพอดีสิมาซื้อรถไถไหมค่ะ
รถไถหัวคันไหนครับ
คันนั้น
เอลวันบ่
แมนค่ะ
ว่าคันนั้นนะ
แมน
โอ้ว่าจะได้ล่ะครับ
อันราคาอยู่เท่าไหร่ค่ะ
คันนี้ขายอยู่หน้าร้านแสนเก้าหมื่นเก้าเสร็จแล้วล่ะครับ
เจ้าของร้านคือรอแท้
อันอันแสนเก้าหมื่นเก้านี่ได้ของแถมพร้อมเลยครับส่งฟรีพร้อม
ป้า บ่
แมน
เอกสารทุกอย่าง
อุปกรณ์หน้าหลัง
อืม
ของแถมหารายการดีครับ
หนูส่งฟรีพร้อมอีก
ได้ทั้งเบียร์ทั้งน้ำทั้งอันนั้นเอาไปใส่ไถไถหน้าชื่อไถให้จังไหนครับ
เอาไปไถนาให้ไถนาเฮานี่ล่ะ
โอ้สาวเนาะโอ้ยเนาะ อัน
อันฟาดเจ้าของเขาคือรอเออแท้
อืม
เฮียคือรอแท้ค่ะ
อันมัน
อีกจักหน่อยเด้อบ่
ลดไปจัก โอ้เจ๊จะบ่ว่าบ่หาบ่หาบ่หาบ่ โอ้
ฟาดก็รอเนาะโอ้
เอาเอาเอาสิไปเอาแสนเจ็ดไปเอา
ฟาดอีหลีติของแถมอีกเด้หารายการ
แมนแมนแมนของแถมหารายการลง
แล้วก็ส่งฟรีอีกเด้เฮีย
แมนครับ
ว้าดนึกออกไปแล้วเฮียก็รออีกเนาะโอ้ย ป๊าดเฮียก็รอจ้ะค่ะ อันจักหน่อยได้บ่อีกจักหน่อยบ่ได้ติ
โอ้ย เอาเอาเอาแท็กซี่ไป เอาแท็กซี่เด้อ เอาไปจักแสนสามหมื่นเก้าเด้อสนะ
ว้าย
ลดไปหกหมื่นไปหกหมื่นไปหกหมื่น
ของกันถือกันเอาราคานี่แหละค่ะเฮีย
โอ้
ของแถมแล้วก็ส่งฟรีเนาะ
โอ้ยเนาะ
ป๊า ด
ตายแล้วจี
เอาคันนั่นละเอาคันนั่นละถึงใจหลาย
โอเคครับผมขอบคุณหลายๆครับไป
ขอบคุณค่ะ
ตายแล้ว